สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันคุยกันอีกแล้วนะคะ เอ่อ ก็เป็น เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ่อ สามทุ่มกว่าแล้วเนาะ ก็ดึกแล้วนะคะ ไม่รู้นอนกันหมดหรือยังเนาะ อืม เอ่อ ต้นไม้อะจะงามได้เนาะ จะออกดอกออกผลให้เราได้ ก็ต้องมีคนบำรุงรักษา ถูกไหมคะ ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินนะคะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็คอยไล่ เอ่อ พวกแมลงพวกหนอนที่มาชอนไชนะคะ เพื่อให้ต้นไม้มัน เอ่อ ตายหรือเสียหายเนาะ เอ่อ ในสภาพอากาศแวดล้อมอีกนะคะ ที่มันมีส่วนประกอบทั้งหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย มันจะออกดอกออกผลหรือจะงามได้เนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่การบำรุงรักษาเนาะ ถ้าเราปล่อยมันไปตามยถากรรมเนี่ย มันก็อาจจะไม่ตายหรอกค่ะ แต่มันก็ อาจจะแคะแกน โดนหนอนโดนแมลงแทะกินนะคะ มันก็อาจจะไม่ ไม่ให้ผลไม่ให้ดอกที่สวยงามกับเรานะคะ อ่ะ มองไปแล้วก็อาจจะไม่แบบไม่เป็นที่รื่นรมย์อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มัน สวยงามก็ต้องบำรุงรักษาต้องดูแลนะคะ ดูแลต้นไม้มันถึงจะได้ตามที่เราปรารถนานะคะ ตัวเราก็เหมือนกันนะคะ ตัวเราก็เหมือนกัน เราต้องหาปุ๋ยมาใส่ตัวเราเองเหมือนกันนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น สำหรับเราเนี่ยจริงๆปุ๋ยของเราเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับว่า อากาศจะเป็นยังไงเนาะ อากาศมันจะเป็นไงร้อนฝนตกหนาวนี่ก็ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ แต่ว่าสภาพแวดล้อม สังคมเราอยู่อันนี้มีผลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ลองดูนะคะ เราใส่ปุ๋ยให้กับตัวเราเองชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวนะคะ เราก็ต้องพยายามหาความสุขตัวเองเนาะ ก็ลองดูสิคะ ตรงไหนที่มันวุ่นวายเราก็ลองถอยออกมา ตรงไหนที่เขา ชอบคิดลบหรือพูดในแง่ไม่ดี เราก็อย่าไปฟังนะคะ อยู่ใกล้ๆคนที่คิดบวก โดยเฉพาะตัวเราเองก็ต้องคิดบวกด้วยนะคะ มันจะต้องเป็นอย่างนั้น หัดปล่อยวางให้ได้นะคะ หัดปล่อยวางให้ได้ แล้วก็ ลองดูสิคะ ลองออกไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง หรือให้กำไรกำไรชีวิตตัวเองโดยการที่ว่า ปีนึงไปเที่ยวที่ไกลๆสักครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้าเรามีโอกาสได้ก็เดือนละครั้งนะคะ ลองอยู่กับครอบครัวบ้าง เพราะบางครั้งเนี่ยเราคิดว่า ต้องทำงานทำงานทำงานเพื่อได้เงินเยอะๆนะคะ แต่จริงๆแล้วบางทีก็ไม่ให้ความสุขเราเลยนะคะ บางทีอาจจะทำเราเครียดเข้าไปอีก เหนื่อยเข้าไปอีก หนักเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เราควรจะใส่ปุ๋ยเราด้วย เพื่ออะไร เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ย มันไม่ต้องเวทนามากจนเกินไป แล้วไม่ให้สมองเราเครียดจนเกินไปนะคะ ไม่ให้จิตใจเรานี่บอบช้ำหรือหดหู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมพลังให้กับตัวเราเองนะคะ ให้มีความกระปรี้กระเปร่า มีความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เราจำเป็นนะคะ จะต้องให้กำไรกับตัวเราก็คือให้พลังกับตัวเรานี่แหละค่ะนะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้นะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้ เอ่อ หาความสุขให้ได้จากทุกทุกที่รอบตัวเราเนี่ยค่ะ หาความสุขให้ได้ ไม่ใช่มองที่ไหนก็หงุดหงิดมองไหนก็โอ้ไม่ดีไม่ดีไปหมดนะคะ เราต้องหาให้ได้ เราต้องมองให้เป็นมุมบวกให้ได้นะคะ เพราะนั้นเราจะต้องหัดเติมปุ๋ยให้กับตัวเราเอง ไม่งั้นสังขารเนี่ย มันจะเศร้าหมอง มันจะซบเซา แทนที่จะมีชีวิตยืนยาวต่อไปอีก มันอาจจะสั้นลงนะคะ อาจจะสั้นลง โรคพยาธิก็จะก่อเกิดในตัวเรา เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ออกดูโลกกว้างบ้าง ออกดูโลกกว้างนะคะ ไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราบ้าง เพื่อมีอิสระเสรีนะคะ ลองลองให้กำไรกับชีวิตตัวเองนะคะ อย่าคิดแต่ว่าทำแต่งานทำแต่งานนะคะ คบเพื่อน เราก็คบเพื่อนที่เขาคิดในแง่เดียวกับเรานะคะ เหมือนเขาชอบว่าศีลเสมอกันนะคะ ศีลเสมอกันคบกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะไปกับเพื่อนที่ชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะ ชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกันไปด้วยกันไม่ขัดคอกันไปในทางเดียวกันนะคะ เอ่อ ถ้าตรงไหนที่เราไปอยู่รู้สึกว่า มันไม่สบายใจ มัน มันรู้สึกหงุดหงิด มันร้อน เราก็ถอยออกมา เราไม่จำเป็นต้องทน เราไม่ควรจะเป็นทนเพื่อใครอะค่ะ เราควรจะทำเพื่อตัวเราเอง กล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออกนะคะ เอาความเป็นตัวตนของเราเนี่ยออกมานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เราต้องใส่ปุ๋ยกับตัวเองนะคะ เอ่อ ใส่ปุ๋ยกับตัวเองให้เรามีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้น จงดูแลตัวเองเสมอกับดูแลต้นไม้นะคะ แล้วอยากให้ใครยิ้มให้เรา เราก็ต้องยิ้มให้เขาก่อน เราอยากได้ความรักจากใคร เราก็ต้องให้ความรักเขาก่อน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งอย่างมันมีเหตุและผล เพราะฉะนั้นขอทุกคนเลือกคิดพิจารณาเอานะคะว่า ลองไตร่ตรองดูนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ให้เราเนี่ยออกมาจากความทุกข์ความเศร้าหมองความหดหู่นะคะ ความที่มันไม่น่ารื่นรมย์ ทำยังไงที่เราออกจากตรงนั้นได้นะคะ เราพยายามมองตัวเองให้ดีๆนะคะ ศึกษาตัวเองให้ดี ในโลกใบเนี้ย มันมีเรื่องอะไรที่เลวร้ายเสมอไปหรอก มันต้องมีเรื่องดีๆด้วยนะคะ เพราะดูสิ ทุกเช้าพระอาทิตย์ก็ขึ้นเหมือนเดิม ตกเย็นพระอาทิตย์ก็ตกเหมือนเดิม มันไม่เคยหายไปไหน มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ เพราะนั้นอยู่ในมุมมองของเรานะคะ ขอทุกคนพยายามใส่ปุ๋ยตัวเองนะคะ ให้มีความสุขให้ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ แล้วก็มีความสุขเบิกบานทุกวันนะคะ